ราหู พระราหุล โอ้อนิวเก่งมากเลย ไปดูคาถาดูสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ อ่า โอ้ สวยมาก โอ้ มีหงส์ด้วย ข้างบนก็เต็มไปด้วยรูปแกะสลักแผ่นไม้เป็นแผ่นฝ้า เสาก็แกะสลักเรื่องราวของพระพุทธเจ้าสิบชาติแน่เลย อ้าว นิวลงมาขึ้นไม่ได้ นั่นโต๊ะหมู่ลูก โต๊ะหมู่ลงมาลงมาสาธุขอขมานะครับ สาธุ โต๊ะหมู่เขาไว้ให้พระตั้งลูก นะ โอเค
ทำบุญแผ่นฝ้าหลังคาโบสถ์ด้านนี้นะคะ
ทำยังทำยัง
เนี่ยกำลังเขียนชื่ออยู่
อ่า
อ๋อ
ทำบุญแผ่นฝ้าหลังคาโบสถ์อ่า
จ้า
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
หลังคาโบสถ์ตารางเมตรละหนึ่งร้อยค่ะ
อ่า
ตารางไว้แล้ว
แผ่นฝ้าแผ่นละร้อยค่ะ
แก้วเฉลิมชัยแก้วเม่น แก้วแก้วเม่นต้นกล้าไง
ใช่
เองธนวัฒน์
นี่คือแผ่นฝ้า
เปล่า
อ๋อ
แม่หนูเขียนชื่อหนูเอง
โอเค
รอบนอกค่ะ รอบนอกยังไม่ได้ใส่เลย ยังใช้
อ่ะ
ยังใช้เยอะ
อ๋อนี่ไงรอบนอกแผ่นฝ้านี่แผ่นละร้อยใช่ไหมเออ
ค่ะ ค่ะเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ่ะสาธุปะ
เนี่ยแผ่นเล็กแผ่นน้อยที่เขาทำไปเขาจะใช้หมดทุก
ฉันจะเอาใส่ตู้เลยนะ
อ่า
อย่าง
อ่ะมาโมทนากันมาเร็วตัง
เอาไม่งั้นก็อีกแผ่นหนึ่งสิ
นี่ร้อยหนึ่ง นี่แผ่นฝ้านี่หลังคาโบสถ์อ๋อสองแผ่นไปไหมแผ่นมาของทวดแผ่นหนึ่ง
ของตัวแผ่นหนึ่งไง
เขียนไปแล้ว
เขียนรวมกันแล้ว
ตัวเนี้ย
อืม
ตังสองร้อยก็สองแผ่นไปเลยหยิบไม้แผ่นหนึ่ง
อืมอยู่ดีชื่ออะไรอ่ะ
ก็สองร้อย
กระเบื้องด้วยก็ได้นะแผ่นละร้อย
อ่า ปุญญวีเทพสุทธิ กระเบื้องแผ่นละร้อยอ่ะ
อ่ะ กระเบื้องด้วย
แผ่นทั้ง
กระเบื้องเอาตรงนี้เหรอ
จ้า แล้วก็ทำบุญหยอดตู้ที่เดียวกันนี่ละ
อ่าอ่า
ต้องเขียนในนี้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเขียนค่ะที่สมุดนะคะมีที่สมุดเล่มโน้นแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อลงชื่อกระเบื้องลงชื่อกระเบื้อง
ค่ะ
มีหมอ
เล่มโน้นนี่เล่มนี้เลยค่ะ
ลงไปเลย
เนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้
ทำหลังคานี่ใช่ไหม
ที่เขียนไว้เวลาอาจารย์เขาสวดแล้วเขาก็จะเอา
ของเชือดหลัง
แก้วเม่น
สมุดเนี่ยไป ไว้ที่ทานให้ทุกคนที่ทำร่วมอะค่ะ
เขียนชื่อชวด
อ่ามายุ้ยเขียนชื่อเลยทำหลังคา
สาธุยังไม่หลักวันเข้าตู้
มาเดี๋ยวให้เขียนเสร็จก่อนค่อยสาธุด้วยกัน
เดี๋ยวเขา เขียนเลย
อืม
บ้านไม่ไวออกจากบ้านแม่กันได้ดู
ใช่เขาทำให้พระสวยงามมากเลยมีไฟออกจากพระด้วย
บ้านแล้วอีกปะหนึ่ง
ไหน
บ้านอีกปะหนึ่งอีกปะหนึ่งไว้สีส้ม
เดี๋ยวนัดเขียนแล้วนะ
สีเขีสีเขียว
กับสีแดง
ไฟสีเขียวกับไฟสีแดงเนาะ พระอีกองค์หนึ่ง
เฮ้ย
แผ่นฝ้าหลังคาโบสถ์เนี่ยค่ะแผ่นฝ้าข้างบนนะคะเขียนชื่อเรา
ไม่เป็นไร
อ่ะชื่อพ่อแม่เขามั่งละไอ้บุตรละ
อันนี้ล่ะ เพราะรอบนอกยังไม่ได้ใช้
สาธุแล้วใช่ไหมเออ
ยังไม่ได้ทำยังไม่มี
สาธุแล้วไปหยอดตู้นะ
ใครอีกวะ มามามาอธิษฐานก่อนมา
กัน
อายุมาอธิษฐานก่อนมา
แล้วแต่วันนี้ใช่ไหม
อ่ะยุ้ยมาอธิษฐานก่อน
ฟัง
อ่า ซานต้าอธิษฐานเร็วยกมือประนมขึ้นมา
ออนนิวไปไหน
เอาเอานิ้วไปไหน เอานิ้วมาสาธุกันเร็ว
กำลังเล่นกำลังเล่น
เอานิ้วมาสาธุกันเร็ว
ไหนอะ
เดี๋ยวมาหาพ่อ
มาเร็วมาเร็ว
มาหาพ่ออาร์ตนะลูก
มามา
โอ้สาธุ
มาจับกันมาจับกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ขอร่วมทำบุญเพื่อสืบทอดพระพุทธ
ไม่ไม่อยากกินอ่ะ จะกินเปลือกของมัน
กินเม็ดข้างในด้วยสิ
ศาสนา ขอถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดตราบใดที่ยังไม่ถึงพระนิพพานขอความไม่รู้ไม่มีจงไม่ปรากฏแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ทำบุญแผ่นฝ้าค่ะ
ทุกขเวทนาที่มีอยู่จงอันตรธานหายไปด้วยเถิด
ทำบุญแผ่นฝ้าหลังคาโบสถ์ด้านนี้นะคะ
ขอร่ำรวยทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ด้วยเถิดสาธุ
เนี่ยค่ะแผ่นฝ้าด้านนี้นะคะเราเขียนใส่แผ่นฝ้าแล้วก็ให้เขาไปแปะข้างบนค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมาต้นกล้ากับซันต้าตังไปหย่อนตู้มา
ไม้กระดานเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แผ่นละหนึ่งร้อยบาท
เอาตังไปใส่ตู้อ่ะ
มาต้นกล้า
อย่าอย่ายกสาธุยัง
ตู้ไหนอ่ะ
นี่เลยตู้เซฟยักษ์นี่เลย
ไหน
นี่นี่เอาตังใส่ตู้เซฟยักษ์นี่มา
ค่ะ จะไปเอาเขียนชื่อนามสกุลนามสกุล
ไหน
นี่นี่ตู้เซฟยักษ์อยู่นี่มา
ก็ได้
ไหน
จ้า
นี่ ตังใส่ตู้เซฟยักษ์เร็ว
เอ้
เร
เอาวางเลยครับ
็วอาสาธุ
อ่ะคนเก่ง
สาธุอืออืมดันเข้าล็อก
เอาดันดันเข้า ปึ๊บปุ้มดูดิหายยัง
ปุ้ม
เออหายหมดเลย เฮ้
อ๋อกระแทกลงไปข้างในเป็นเซ้ฟอ่า
หายหมดแล วเออนี่ เห็นค่ะ
อยากข้าง
สาธุแล้วก็ไปวางไว้ทางโน้น
ข้างหน้ามียังไม่มีรอยแกะใช่ไหมเดี๋ยวเขาค่อยแกะใช่ไหม
อ่ะสาธุแล้วก็ไปวาง
สาธ
ฉันยกแล้วกับยายุ
ค่ะมันมีลายไม่มีลายเรียบก็ใช่หมดนะคะที่วางอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ้าว เขียนตัวเล็กในท้องด้วยสิ
จะรู้ไหมชื่ออะไรอ่ะ
เขียน ได้เลยค่ะ
<laughs> และบุตรในท้องอ่ะรุจิราแก้วเม่นและบุตรในท้อง
ครอบครัวเราเขียนได้หมดค่ะ
ว่ามันไม่ปาก
เพราะออกพรรษานี้ก็เตรียมทำแล้วค่ะมุงหลังคาแล้วก็จะเป็นฝ้า
ไม่กัดต่อเลยอ่ะอ๋อเป็นโบสถ์ใช่ไหม
ค่ะเป็นโบสถ์ค่ะช่วยโบสถ์ค่ะ
อ่า
ทาข้างบน
<laughs> สาธุ <clears throat>
ยังไม่มาเพราะว่าช่างเขาหยุดประมาณเดือน
โทรศัพท์ยายอยู่ไหน
ขาเดี๋ยวคุณพ่อไปอยู่ที่ผม
ระวังหายนะคะดู
จาน
อยู่นี่ อุ้ย เขาแกะสลักเป็นอะไรเนี่ย อ่าให้คุณแม่สิ
คุณพ่อดู
นาฬิกาเขาแกะสลักเป็นนาฬิกาฮะ
คุณพ่อดูสิคุณพ่อมีหัวยักษ์โปะมาด้วย
เฮ้ยเป็นหัวผมสี่หน้าผมหกหน้าหรือเปล่า ไม่ใช่ยักษ์นะไม่มีเขี้ยว
ไป
หรือว่ายักษ์นะ
ไปหาโทรศัพท์ฉันอยู่กับเองใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่
เออก็หาไปเอามา
เอาก็ ส่งให้เองเฮ้ย
ฉันไปส่งให้ยายตอนไหนล่ะ
เออลองนึกซินึกซิ นี่มีช้างมีม้ามีมะโลงมะเสงอะไรด้วยนี่ อุ้ยมีพญาครุฑอยู่ข้างบน เห็นพญาครุฑไหมดูดิ มีพญาครุฑนู่นพญานาค
ที่บินเหรอ
ใช่มีปีกเนี่ยเรียกพญาครุฑอันนู้นพระ พระปางนาคปกเห็นไหมมีนาคมีนาคปกเศียรพระพุทธเจ้าอยู่
ไหนอะ
อันนี้เสาตัวนี้ข้างบนเสาเป็นพระปางนาคปกอ่า
ไหนพระปังหน้าปก
นาคปกเห็นไหมพญานาคบังปกไว้ปกคลุมไว้อ่าบังฝนไม่ให้พระพุทธเจ้าเปียก
พ่อ
ขา อุ้ยเขากำลังสร้างจระเข้งับงับดอกบัว เอาดอกบัวมาถวายพระพุทธเจ้าแน่เลย
พ่อนี่
โอ้นี่พระสมเด็จพุทธจารย์โตสาธุ
ตามเอารองเท้าสิลูก
อุ้ยนี่สวยงามมากเลย อุ้ยท้าวเวสสุวรรณทำไมต้องถือ iPad Apple ด้วยเนี่ย อันนู้นก็ใช้โทรศัพท์ iPhone
เอาทองมาวางได้
ใส่รองเท้ายัง ไป
เอาทองมาวางได้
อุ้ยยายยักษ์ใหญ่มาก
แต่เราใส่ตู้ไปแล้ว
ยายยักษ์ใหญ่ใหญ่มาก
มาก้อนเงินก้อนทองเร็ว
เราใส่ตู้ไปแล้วตังค์อะ
สาธุใส่ตู้ไปแล้วใช่ไหม
เออ
ซันซัน มาถวายทองกับเงินให้ท้าวเวสสุวรรณเร็ว
อยากไปกินสเต็กร้าน
ดีคาเฟ่ไป
นนท์ไหม
นี่เขามีคำถวายมาเร็วจะพาถวาย
พูดไม่เป็น
มามาถวายพร้อมกันแม่มาแต้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รอพร้อมกันรอพร้อมกัน
ฮะ
ไม่เอา
มันมีซุกี้อยู่ในรถอ่ะ
ไม่เอา
อ่ะแต้วต้องถือเป็นชุดหนึ่งเองต้องถือสองชุดนะเนี่ยเองมีสองคนนะไป
ชุดเดียวก็พอแล้ว
อ่า
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถือชุดหนึ่ง เงินและทองอีกชุดหนึ่งอายายชุดหนึ่ง
บ้างให้หนูตู่มั่ง
นี่ดิ จับกันอยู่ปานใด
บ้างให้หนูตู่ติดตอง
นั่น
อ่าถือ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 
เออ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ถือสองอัน
ให้เอานิ้วไอ้เอานิ้ว
เดี๋ยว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  ให้แต้วอีกชุดหนึ่งให้แต้วอีกชุดหนึ่ง
ไอ้เอานิ้ว
เอามา
แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณพ่อกับคุณยายมีสองอัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุ
เหมือนหนังเสือไหมต้องมีพุทธนะนะโมพุทธายะ
มันร้อนนะ
นี่บอล
อ่าให้ลูกอีกอันหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาเก็บแล้ว
วางให้ดีที่วางให้ดีอย่าให้ร่วง เงินไหลกองทองไหลมา โอ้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 
เอา
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยง
มัน เต็ม
ค่อยๆเลี้ยง
ไม่ใช่
ค่อยๆเลี้ยง
นี่หล่นออกมาข้างนอกอันนึงนี่เงิน
ค่อยๆเลี้ยงอ่า เออ อ่าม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 าคุณพ่อเอง ปิด
ไม่ต้องถ่ายเลยถ่ายไว้อะไรนักหนา คุณพ่อเก็บเองเลยนะ
อ่าคุณพ่อเก็บเอง มาคุณพ่อเก็บเองเดี๋ยวโค่นเดี๋ยวโค่น แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ แป๊บหนึ่ง อ่าโอเค